Ah, il faut payer, là, il y a des sous.
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้า <laughs> กำลังเดินทางกลับจ้ะพี่น้อง เผอิญว่า ตื่นสายจ้า ก็เลยได้ ออกสายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจ่ายเงินดานเพิ่นก่อนจ้า เป้าหมายจ้ะพี่น้อง เป้าหมายก็คุณละทางตะเวนออกคุณละจ้า เห็นตะเวนกับเห็นสิฮอดบ้านเจ้าของก็พุ่นละพี่น้อง โอ้โอ้ <laughs> ระวังทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ระวังทางจ้ากำลัง ปีนเขา ถนนหมายเลข304จ้า
Ah, mais pas.
พออันเทร ทู กำมาซา อีจ้าพี่น้อง ได้อะไรมาโอ้ยสีบสดเลย เอาดูตรงนี้ ได้กระท้อนจ้า3 ลูกนี่100จ้าพี่น้อง ได้กินแล้วจะอยากกินหลายกระท้อนกระท้อนใหญ่3 ลูก100จ้ะพี่น้อง
Ah, c'est pour faire des tunnels qu'ils ont fait ça.
โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องเส้น304เนาะจ้ะเนาะอุ้ยงามงามพี่น้อง
En terrain, quelqu'un route.
วิ เฉลี ลอดอุโมงค์จ้าลอดอุโมงค์ถนนเส้น304เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตรงเขาใหญ่นะจ้าตรงเขาใหญ่เนาะจ้าตรงนี้ โอ้ยข้างหลังเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนั่น สนามให้อัน สนามเชื่อมให้ไอ สัตว์เนาะจ้ะให้สัตว์ป่าเพิ่นย่างผ่านเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ถนนเส้นนี้ข่อยเที่ยวตั้งแต่ ถนน กำลังเฮ็ดจ้ะพี่น้องกำลังเฮ็ดจนแล้วจนณตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างจ้ะ คือเส้นนี้ข่อยผ่านประจำจ้ะพี่น้องอันรู้จักเส้นทางดีจ้ะ เมื่อนี้ก็คือเก่าจ้า พ่อใหญ่ขับคนเดียวเหมือนเดิม ถนนเส้นนี้ปัญหาตาแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่ฮู้ว่าแล้วยามใดล่ะข่อยกับบ่ฮู้ แต่ว่า มันสะดวกสบายจ้าพี่น้อง มันสะดวกสบายจ้ะแล้วก็ถนนก็ใหญ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าข่อยเที่ยวเส้นนี้นี่ ตั้งแต่ออกรถมาเนาะจ้ะก็เที่ยวตลอดจ้ะก็เลย ผ่าน ตอนเพิ่นเฮ็ดพร้อมมาสินะจ้ะพี่น้อง สะดวกสบายตอนนี้นะจ้ะเพราะว่าอันนี้มันเป็น ทางขึ้นเขาตรง เขาใหญ่หรือวังน้ำเขียวนี่แหละพี่น้อง ไผมาเส้นทางนี้ก็สะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะ
Je t'ai dit comme un hybride, c'est Mercedes hybride. C'est cher hybride, hein.
นี่จ้ะพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่จ้ะ ทำใหม่อีกตรงนี้นะยังไม่เสร็จ อันนี้เส้นทาง 304เนาะจ้ะเนาะ ถ้าไปเดินทางก็ระวังด้วยจ้า ตอนนี้เราเลย มาฮอดถนนเส้นใหม่จ้ะพี่น้อง เส้นใหม่8เลนที่ไปมุกดาหารนะจ้า ถ้าไปตรงก็สิเป็นกุชินารายณ์เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นกาฬสินธุ์จ้าข้อยก็สิไปเส้นใหม่เลี้ยวขวามุกดาหารจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตอนนี้นะถ้าไปทางกุชินารายณ์มันจะอยู่ที่55กิโลเมตรเนาะ54จ้ะใน GPS ข่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าถ้าข่อยไปเส้นใหม่เนี่ยมันสิเท่าไหร่พี่น้อง คือไปเส้นใหม่เนี่ยมันจะใกล้กว่าเดิมไหม มันจะลด กี่กิโลเมตรนะ เพราะว่าจากจุดนี้ไปกุชินารายณ์เนี่ยจ้ะพี่น้องนี่จุดนี้จ้ะ ก็สิประมาณ7กิโลกว่าจ้ะ จาก7กิจากกุชินารายณ์ไปบ้านท่าไข่ข่อยก็บ่ฮู้ว่าจักกิโลนะจ้ะเนาะพี่น้อง บัดนี้ข่อยก็สิพากัน เลี้ยวขวาจ้ะ เลี้ยวขวาไปคำชีรอดูว่าจะกี่กิโลเนาะ มันจะย่นระยะทางได้กี่กิโลนะจ๊ะพี่น้อง อู้อยู่ในรถเบิดมือเบิดเว้นจ้า อันนี้เป็นเส้นใหม่นะจ๊ะเนาะ ไปทะลุบ้านท่าไข่จ้า ไปทะลุบ้านท่าไข่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะเพราะว่า GPS เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นก็สิมาทะลุตรงบ้านท่าไข่เนาะจ้ะเนาะ ถนนหนทางนะจ้ะ อันนี้เพิ่นสร้างใหม่เนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นคำนวณแล้วจ้ะพี่น้อง มาเส้นใหม่นี่ ระยะทางจะสั้นกว่าประมาณ8กิโลจ้ะเพิ่นว่า8กิโลเมตรเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นช่วง ของบ้านท่าไข่จ้า อีก33กิโลเมตรก็ ฮอดอำเภอคำชะอีจ้ะพี่น้อง พี่น้องถึงตลาดคำชะอีจ้า ถึงตลาดอำเภอคำชะอีนะคะ ก็อีกประมาณ กิโลอัน2กิโลก็ฮอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้ปลาเผาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ได้ปลาเผาไปกินตะแลงจ้ะพี่น้อง
ใช้ทางเลี้ยว
ถึงบ้านเรียบร้อยจ้า พี่น้องปองไป ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเนาะจ้ะเนาะ ตลอดเวลา เดินทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเปิดประตูให้เพิ่นก่อนจ้ะพี่น้อง bye bye Bigone bye bye
Bye bye, bye bye, bye bye.